สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มีภารกิจพี่น้องเอ้ย เขยหล่าหลกหญ้าพี่น้อง ลุงเทนเลาหลกก่อนนั่นแหละ เขยหล่าเฮาก็สิตามไป หลกหญ้านำกันพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีขนาด ข้าวเขียวเลยซุมนี้ ซุมที่อันจูบน้ำดำนี่ ข้าวเขียวงามเลย โอ้ย หญ้าเรียรอ หนาตึ๊บเลย
ครับ
เป็นจั่งใดลุง
เรื่อย
หญ้าบึบเลยเนาะ
ครับ ก็ได้แค่นี้แหละ
สัตว์เลี้ยงเฮาไปไส สัตว์เลี้ยงเฮา
ไปทางไหน อิ่มแล้วมั้ง
ควายไปทางใดน้อ
ไปดูสิ
ส่องก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกไปกินข้าว เขาเจ้าไปโทษเด้นี่
พอดีเลย ให้หญ้า ได้หญ้าให้ควายกิน
โดย ลุงก็โยนเข้าโลดลุงเอ้ย
ครับ
โยนเข้าในโลด ให้งัวให้ควายมากิน บัดถ้าหลกหญ้าออกกับข้าวก็บ่ได้หนาพี่น้องเอ้ย บางๆ หนึ่งมันหนานำหญ้า
มันสไลด์เกิน
มา มาพี่น้อง ถอนหญ้านำกันพี่น้องเอ้ย แล้วจากดำนาก็บ่ได้หยุดพี่น้อง เวียกหลาย คันยามนี้มา
มันพอดีก็จะให้มันโตทันข้าวนะ
เดี๋ยวมันทันข้าวมันสิลำบากมาลุงเนาะ
ครับ ได้แล้ว ไม่นอนหรอ ไม่อยากมาหาบ่
ลมแห้งพี่น้องเลย
ลมเย็น
สบายเลยเนาะ
ครับ เราต้องใช้วิชามารแบบนี้ ตดแล้วก็นอนไปด้วย
นอนฟังลม
ครับ เมื่อเหนื่อยแล้วก็นอนพักผ่อนเลย เราไม่มีใครเห็นแน่นอน แล้วไงฝนไม่ตกมันกันนั่นเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ขึ้นคือเก่าลุง
ครับ
แต่ว่าลูกมันเต็มอยู่เนาะ
ลูกคนระยะเลยถ้า
ลูกมันเห็นกระลายก็แม่มันอีก
ใช่แล้ว เราเอาไหนที่เอาได้นั่น
ยากคือเก่า บ้านเราบ่ใส่ยา ฆ่าหญ้าอะไร แต่มันใส่ยาฆ่าหญ้ามันก็สิตายคือกัน
อันตรายครับ
อันตรายต่อสัตว์ แต่ต่อไปก็น่าสิใส่แหละเนาะ
ครับ
บ่ไหวเด้อ เยอะเกิน มันเมื่อยก็ลกก้านะแนวมันกินขึ้นมาเป็นปุย
ครับ ดีไม่ดีเดี๋ยว ต่อไปดีไม่ดีจะได้ทำนาหวานด้วยครับ
มันเป็นสบายเนาะ
สะดวกสบาย ถ้าฝนมันจะไม่ตกตามฤดูกาลนี้นะ
น่าจะได้เปลี่ยนใหม่เนาะ
ใช่
มา ล้างรถทั้งกูนี่ เร็วๆ นะพี่ เดี๋ยว
นี่แต่ต้นดอกไม้นี่เยอะนี่
ยังลูก
ต้นดอกไม้นี่ต้นอะไร
ได้ต้นออกมา
นี่ถาวันต้นอะไร ข้างในมันน่ายากมาก เกี่ยวไป
ตกไปใส่ก่อน ยกกลับคืนมา
อะไร
สรุปชัดคืน
แบ่งที่ครึ่งหนึ่งไงครึ่งนี้ที่ก่อนจะกินข้าวมันนั่งไม่ได้ แรกมาทางนี้ไปครึ่งโน้นก่อน นี่เพื่อตัดหน้าให้มันเป็นครึ่งหนึ่งก่อน แล้วนี่มันหนาไหมเนี่ยจะเบิบเลย บนนี่นะ นี่บอลข้างหน้านี่ยิ่งหนาเลย
โอ้ยบักเซ็กซี่เอ้ย
เอา จบการแสดงอีก
ถ้าที่นอนเตียงที่เมื่อวานบนหัว ไม่คิดลูกของเรา นุ่มมันกินกับบุกิน
นี่คือไก่
ยังเหยียบหัวกบขาวอยู่ โอ้ น่ะโอ้ยแต่กระบุกมันก็ใหญ่โคตรแล้ว
อะไร
นี่ข้าวกิน ข้างล่างคือ ย่างไข่ก็ยังคือยังเอา เฮ้ย เกือบปิดหนานะ ก็ใส่เก่าแล้ว
โคตร
มาลงจุนไปขี่ก่อนคือ มันบ่เห็นบอกมันยังบ่มาช่วย ลุงจะหลบนะ ลุงนะ เอ้ยนี่แหละไอ้เนี่ยอะไรกัน
มันไม่นอนครับ
นอนลง
อยากเล่นบ่ เอาลงมากันนะ
อ้าวต้องอยากเถอะเนาะ น้ำก็ลงกลางไห้
เกียดลงมาลงมา ก่อน ที่มันลกข้างหน้าเนี่ยตรงหน้าหนานี่มา อะไรตรงบางๆบางๆมาทีหลัง
หาเกินเนาะ
ไล่
หาเกิน
ทำมันถอนกล้าเลยไหมน่ะ ทำมันถอนกล้าเลย
ใครจะมันยังน้อย
เออ
เขามันแก่
เรื่อง
น้องเลย
มาแล้วเด้อ เห็นนะ
อันนี้เขาไปกินกับลาบซี้นนี่ลูกผักอันนี้
ไหน
อ่อมปลาดุกก็ได้ดู
นี่นะ อ๋อเข้ากันบ่
มันเป็นผักกินได้ อ่อมปลาดุกกินกับลาบซี้น
อืม
รสชาติมันออก ส้มๆ
นี่จะ บ่
คือว่าผมเคยลองชิม
เอา ว่าเคยลอง
ผมเคยลองชิมมันคือ
น้องคุณเพาะก็ถึงพอดี
นอนไปก็ไป
อืม
คือเห็นเขาเอื้อยขึ้นมาแล้วบอก
ขอนี้มันจะทำ
ผมว่าผู้เดียวนะทุกมือ หลายพี่น้องเลย มันต้องหาลูก ให้บางๆ มันจะจากนี้ ไม่ทางมันบ่เลือกจักที นะ บ่ดอก3 มื้อก็แล้วบ่ นะเอ้ย
ดูว่ามันอยู่ต้นข้าว อ๋อ
ตัวน้อยก็หลายตัวใหญ่ก็หลาย
อ๋อ
ตัวน้อยก็หลาย
อ๋อแล้วก็แต่ตัวใหญ่ๆก่อน ถ้าแต่ตัวไหนพอถอนได้นะ
ฝนบ่ตกมันบ่ออกดอก
ใช่
เดี๋ยวนี้ มันเกิดมันแบบ
อ๋อใช่
ชอบเหยียบมาก
มาคือมองไม่เห็นต้นข้าวเหรอ
จะมันได้ข่าวจะไม่นั่นหญ้า
ครับ
หญ้า หญ้าเยอะ หญ้าหลายอีหลี
รอให้มองเห็นต้นตอข้าวบ้างนะ
ก่อนข้าวที่ขึ้นหน่อย
ครับ เดี๋ยวข้าวจะเสียใจ
เจ้าทำนา ทำข้าวทำหญ้า ปลูกข้าวปลูกหญ้า
น่าจะเป็นอย่างที่สองมากกว่านะ
หญ้าเหรอ
หญ้า เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะเขาไม่ต้องปลูกหญ้าเลยเนาะ
น้ำขังเลย
มีน้ำขังนี่มันตายแล้วหญ้าเนี่ย
ตายเนาะ
เป็นข้างล่างเนาะ
กินก็ให้งัวกินน้ำมันจะได้จับ
ช่างมันขอแต่อย่าให้มันโตทันข้าว
ขาดไม่เป็นไรเนาะลุง
ครับเราจะโตทันข้าวครับคุณครับ นั่นแหละ แต่จะมองเห็นกอข้าวว่า แล้วฝนตกมาก็แล้ว ถ้ามีน้ำแช่ ข้าวเพิ่งจะเริ่มฟื้นไง มันมาพร้อมหญ้าเลยมัน
หญ้าฟื้นพร้อมกันเลย
ครับเดี๋ยวอยู่แล้วโดนปุ๋ยด้วยสนุกเลยเนี่ย ถ้ามีแต่ต้นนี้อย่างเดียวก็สนุกถอนได้ง่ายๆอยู่นี่
มันคือมันหลอกเป็นแบกไปเนาะลุงเนาะ
ครับ
อันนี้มันเฮ็ดยาก
เราขอให้มอง ข้าว
นี่ครูให้พี่น้องเอ้ย โอ้ยโปวดอะไร ให้นี่มืดมือก็น่าสิบ่แล้ว หลายกระโดกกระเดีย
เราถึงกับว่าสุดยอดเลย
สุดยอดของการลกหญ้าเลย ของการเกิด ผู้นี่
นี่ดูสีให้จะไม่ได้บาง
คำแม่นั้น
บางขนาดนี้ก็ยังคือหน่อย
โดยนี่ผู้จัดการหญ้าที่ดี
มาแล้ว
ถ้ามันไม่อยู่กับข้าวนะเรียบร้อยเลย
ได้
มันจัดให้เรียบ ผู้ปราบปรามหญ้าเฮา บ้างแน่บ่ลุง พอใครๆแน่เนาะ
ข้าว หน่อย
ดู โอ้ลมแห้งลมแห้ง ลมแห้งอะไรรอ
มองไปยังพอชื่นใจหน่อยนี่แบบ
ข้าวยังยิ้มออกแน่
นี่มองนี่ยังพอรู้ว่ามัน ขึ้นไปทันท่ายังว่าคือหน่อยเนี่ย
โด
แต่มันแรงอะแต่มันแห้งเลย
เบิ่งได้ยากและพ้นสิมาลุงเอ้ย
ครับ
สัตว์ว่ามีแต่ลมกับลม
ก็มันไม่เห็นมาเลย
โอ้ ถ้ามันได้ทิ้งช่วงก็น่าสิเฮิงเติบพู้นแหละ เบิ่งลมมาเรียรอ
เด็กนั้นจะออกหรือเปล่า
เห็ดปวกมาลุง
ครับ
ผมว่ามีโอกาสผมว่าสิไปหาเลาะอยู่
ถ้าไทยเขาบอกว่าถ้าลมมาจากทางเนี้ย ถ้าลมพัดมาจากทางเนี้ย แล้วก็เย็นๆเนี่ยเขาบอกเห็ดปวกจะออก
โอ้
ที่บ้านเพิ่งจะเริ่มออก
เห็ดยังลุง
เห็ดปวกขาว
เออ
ไม่ตก
โดย
เห็ดปวกดอกใหญ่อ่ะ
มันกำลังออกเนาะ
ครับ
อันนี้ผมว่าผมก็จะไปหาเลาะดูอยู่ มันน่าจะออก คันบ่ออกก็ยังบ่เฮิงดอก
ตรงไหนที่มันเคยออกก่อนน่ะ
โดย
ตรงที่ชื้นๆน่ะตรงที่กำลังเดือดๆเนี่ยตามนั่นน่ะมันแห้งก่อนน่ะ
โดย มันน่าจะอาญะเนาะลุงเนาะ
ครับ บางทีก็พบ ตรงใต้นั่นน่ะบ่าว ใต้กอพงกอไผ่ที่มันนั่นน่ะ
พุ่นนี้มันยังชื้นอยู่นั่น
ครับที่มันเย็นกำลังเย็นๆน่ะ
โดย
นั่นอาจจะมีติด
มึงแน่พี่น้องเอ้ย
ลงมาพี่น้อง
หญ้า
ครับช่วยกันเร็ว ให้ว่างๆ
โอ้ยหญ้าอะไรรอ บ่แม่นธรรมดา มีแต่หญ้า
มาเด้อมาเด้อ
พออยากฉีดยาฆ่าหญ้าพอเลยพี่น้องเอ้ย
ช่วยกัน เราคิดว่าใครมาช่วยได้ต้มไก่ให้กิน
กำลังต้มอยู่ตอนนี้
นี่ไงอาหารน่ะ
ตอนนี้กำลังต้มไก่อยู่
จ้า อาหารแซ่บๆเลยพี่น้องเอ๋ย
แม่นหมดเลยมันตกลงมันปลาเขาหรือปลาหยานี่ น่าสิเป็นปลาหยาหลายกว่า ตึบเลย พี่น้องลกหญ้าก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ลุยลกหญ้าก็หลายโพดโพไม่อยู่คู่ให้ผู้
มาเด้อพี่น้องเด้อใครจะกินต้มไก่มาช่วยบ่าวซินเด้อ
ใครอยากกินต้มไก่มาเด้อพี่น้องมาเด้อสบายดี